สวัสดีครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ ผมเห็นแล้วครับ ว่าวตัวที่สิสามารถตัดลม ลมโหดได้นะครับ มื้อนี้วันศุกร์ครับ เมื่อวานนี้เขียวเฮานี่ อุ้ย เป็นตาเหลือโตนขนาดครับ ตัวนี้นี่เป็นว่าวของลูกชาย เดิมทีนี่เป็นว่าวอีกุดเด้อครับ ลูกหักสามชิ้นสามท่อนครับ มาดามลูก แต่ว่าปีกแม่ยังดีนะครับ ลูกชายแบบบ่มักว่าวอีกุด มันมักแบบใส่หางนะครับ ก็เลยเอาหัวออก เอาหัวแหลมออก สายแข็งนะครับ แบกคันสนูบักใหญ่ครับ เบิ่งครับ ปีกนี่ 150 แต่ว่าคันสนูนี่ประมาณ 170 ครับ แม่นบ่ โอ้ย บ่น่าถึงครับ บ่น่าถึง แต่ว่าคันสนูบักใหญ่ครับ ใส่หางครับ มื้อนี้ลมดีครับ ลมดี ลมแฮง ลมต่อเนื่องครับ วันศุกร์ จัดคู่มื้อนะครับ ดันคู่มื้อครับ บ่เว้น คู่มื้อคู่เว็นนะครับ มีลมเฮาก็มาแล่นว่าวนะครับ จนลางคนนี่ถามว่า โอ้ย ถ่ายคลิปคู่มื้อคือสิได้เงินยูทูบหลายเนาะ เพิ่นว่า อ้าว เห็นเฮาถ่ายคู่มื้อก็ว่าเฮา ต่อให้ผมบ่แล่นว่าว ต่อให้ผมบ่ถ่ายคลิป ผมก็แล่นว่าวนะครับ ผมบ่ได้เพิ่งมาแล่นเด้ บางคนเนี่ยเข้าใจว่าถ่ายคลิปเอาคอนเทนต์จั่งซี้นะ คืออยากได้เงินอยากได้ทองเนาะ เพิ่นว่า อ้าว ทุกคนมันก็หวังเบิดล่ะครับ 5 บาท 10 บาทก็เอา ผมบ่ได้อิหยังนะครับ ยูทูบสิได้อิหยัง บ่ได้ฮอดค่ายาสูบครับ ผมแล่นทุกมื้อนะครับ ผมมักแล่นว่าวครับ บ่ได้เกี่ยวกันนะครับ บ่แม่นว่าแล่นว่าวเพื่อถ่ายคลิปหั้นนะ ตะกี้ผมหนักกว่านี้อีกครับ คู่มื้อนี้ยังไคเด้ อายุเริ่มหลายครับ เฮาก็ 4-5 ปีก่อนว่าหั่น โอ้ย คู่มื้อคู่เว็น เบิดมื้อเบิดเว็น มื้อละสามดวงสี่ดวงครับ ตะกี้ นี่คู่มื้อนะครับ ลมดี ลมต่อเนื่องนะครับ ครับ เดี๋ยวอีกประมาณจัก 2-3 มื้อลมก็จะเบิดโปรแล้วนะครับ มื้อสองมื้อ มื้ออื่นลมก็จะเริ่มผ่อนแล้วล่ะ เพราะว่าลมก็ยังจะมีอยู่ แต่ว่ามันอาจสิบ่แฮงนะครับ มื้อนี้เฮาก็ไปจวดก่อน มัดซัดเลย ลมแฮงนะครับ ว่าวน้อย สายแข็ง ดันลูกเดียว ผู้ใดว่าไหนก็ซ่าง บ่สน มัดซัดเลยครับ
เออ
ไปแล้วครับ สายแข็งแล้วครับ ล้มพังเลย ล้มปิ้นเลยครับ สองห้องผิวนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่าปีกแข็งขนาด ว่าวดันลมแฮงนะครับ เพราะว่าตอนเป็นว่าวอีกุนก็เฮ็ดใส่ลมแฮงนะครับ โอ้ย สนูลั่นเป็นลั่นเลย ยืนเกือบบ่อยู่ครับ ดันยาวไปครับ มื้ออื่นลมก็เริ่มซาลงแล้วล่ะ ถ่ายคลิปคู่มื้อก็บ่แม่นว่าอยากได้เงินยูทูบเด้ครับ อารมณ์คล้ายๆ กะแนกกะแหนเฮานะครับ อยากได้เงินยูทูบหลายเนาะเพิ่นว่า โอ้ ลมกระพือ
บ่ถ่ายตอนลม สิไปถ่ายตอนใด
เพราะว่าต่อให้ผมบ่ถ่ายคลิป ผมก็แล่นว่าวนะครับ ผมแล่นเป็นประจำอยู่แล้ว แต่กี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ช่วง 4-5 ปีก่อนว่าหั้น ห้วย ตื่น 6 โมง ลม 6 โมง ผมใส่มัน 6 โมงเลยนะครับ 6 โมงเช้า ลมมาตี 4 นวลมาตี 4 ครับ สนูขาดตี 2 ก็เอาลงมาเปลี่ยนครับ มักหลาย ผมบ่มักอย่างอื่นนะครับ มักแต่แล่นว่าว สายยูทูบก็บ่ได้อิหยังหรอกครับ บ่ได้ฮอดค่ายาสูบ เชือกสั้นๆ นะครับเนี่ย เดี๋ยวสิตื่มเชือก ไปเบิ่งข้างหน้า ผูกไว้กอไผ่เฮาครับ จวดเป็นจวดเด้อครับ น้อยๆ นี่ก็ได้ กล้องชัดบ่วะ
แม่ปลามันขมุกขมุก
ผมบ่ได้แล่นว่าวเป็นอาชีพนะครับ แต่ว่ามีอาชีพแล่นว่าว แนวอื่นก็บ่มัก มักอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ผมก็เพิ่งแบบมาเฮ็ดเป็น เฮ็ดว่าว บ่ว่าว่าวจุฬา ว่าวอีกุดนี่ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ก็เล่นแต่น้อยๆ ก็เว้นไป ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯนะครับ 17-18 ปี ผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้านประมาณ 6 ปีนะครับ ก็เพิ่งได้หัดเฮ็ด พอเฮาเฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดขึ้นแล้วก็มาบอกครับ มีโทรศัพท์อยู่แล้วก็เอามาถ่าย ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเฮาก็แม่นบ่ถ่ายคลิปผมก็แล่นว่าวเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็ง่ายๆ บ่ได้มีอิหยังมากมาย โอ้ย ขึ้นสั้นขนาด โอ้ เลยกกหลัก เลยกกหลักครับ เข้าตะเว็นเลย แนมบ่เห็นเลย ตู้ก็ลั่นเป็นลั่นนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าวเครื่องบินของจารย์พัด นัดเพิ่นไว้นะครับ ตัวนี้ลมแฮงบ่ย้านนะครับ ยิงใส่หางพร้อมยิงดัน ไปค้นพ้อ เพราะว่าว่าวผมมีหลายโตแล้วเก็บไว้ ไปค้นพ้อพอดี โอ้ มันปีกแข็งตัว ก็เลยเอามาใส่หางแล่นลองเบิ่ง จวดขนาด แบกคันสนูบักใหญ่ เอาสนูว่าวใหญ่มาใส่เลยนะครับนี่ สนูคันนี้ดังดีนะครับ สนูหวาย เหลาจนมือสอย ผมก็บ่ได้เก่งนะครับ เฮ็ดสนูผมเฮ็ดบ่เก่งเด้ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งว่าวเครื่องบินเฮาบัดทีนี้ เป็นจั่งใด ว่าวเครื่องบินสิจวดบ่ ไปกันเลยครับ ครับ มาเบิ่งว่าวเครื่องบินของจารย์พัดครับ เอาลงปรับบ่หรือมันหยัง ไปเบิ่งว่าวเครื่องบินสีเหลืองครับ งามขนาดนะครับ โอ้ ลำบักใหญ่ ว่าวเครื่องบินมันเป็นว่าวที่ใหญ่นะครับ ผมเฮ็ด 160 เซนก็บักใหญ่ คือบ่ใส่สนูล่ะ
ขาด
สนูขาด
แม่น
เอาลงซื่อๆ นี่บ่นี่ หรือจั่งใด
ลงซื่อ
คือบ่ปล่อย
ปล่อยก็ปล่อยนะ
ปล่อยก็ปล่อย สนูขาด เมื่อคืนก็ปล่อยบ่
แม่น สอดแจ้งนะ
สอดแจ้ง เชือกสั้นๆ นี่ได้สอดแจ้ง
แม่น
โอ้ เชือก 50 เมตรสอดแจ้งเสยครับ มึงปล่อยครับ พี่แต่บ่มีสนู สนูมันขาดนะ บ่เฮ็ดใบมาใส่ ลมบ่ส่ง
มันขึ้นยากขนาด
เออ มันหนักเด้ เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ ติดเมื่อคืนเลยแม่นบ่
ติดเมื่อคืน
เออ สีเหลืองขึ้นไปก็งามดี ว่าวเครื่องบินนะครับ ใบสนูใบหยังหั่น ใบริบบิ้น ก็บ่เฮ็ดมาใส่ซั่น ก็บ่เฮ็ดมาใส่
ขาด กำลังสิเอาลง
เอาลงเปลี่ยนสนู เอาเปลี่ยนติล่ะ ไปครับ ไปแล้ว ยังครับ ยัง หม่องนี้มันบัง เฮ็ดใบสนูมาใส่ติ จะเข้า
บ่ทันได้ใส่อันนั้นอยู่
บ่ทันใส่
มาลองเอามาใส่อันนี้นี่
โอ้ มัดสนูใส่หลังนะครับ ไปละ
ว้าย ยาก
เออ มันจังซี่ของเฮาคือกัน
แต่ว่าคันถอดสนูนี่
ขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายขนาด
มันเบาเนาะ ถอดออกติซั่น เพราะว่าว่าวนี่บ่ใส่สนูมันก็ขึ้นนะครับ ว่าวเครื่องบินนี่ เป็นว่าวที่เฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นนะครับ กาวฮ้อนหยอดแล้วฮะ หยอดอยู่บ่
บ่ เอาอันนั้นแหละ
เชือกสั้นๆ สอดแจ้งเสย
เชือกสั้นๆ
ครับ ว่าวเครื่องบิน สีเหลืองทองนะครับ ขึ้นไปสะท้อนแดดงามขนาดเลย เฮ็ด
ทางสั้น ทางปีกยาวอยู่ข้างล่างเลย
เออ จั่งซั่นบ่ผิด
ไปสลับทางกัน
กะผูกเข้าทางนี้ก็ได้ตั๊ว คันอยากเปลี่ยน
เนี่ย เข้าสองทาง
เออ พยายามนั่นก็เปลี่ยน เปลี่ยนก็ได้ ไปเฮ็ดสนูมาใส่นะ มันจั่งดัง ลมแฮงเลยมื้อนี้ โอ้ย เพิ่นเปิดเพลงนะครับ ไปครับรอบนี้ ยัง มันต้อง เออ มันต้องลมแฮงอยู่ เพราะว่ามัน ว่าวเครื่องบินโครงมันหลายชิ้น มันหนักนะครับ รอบนี้ ไปครับ บัดนี้นี่รอบนี้ จวดแล้ว แต่เอิ้งสั่นๆ ยังอยู่สอดแจ้งเสย ยังบ่ทันไป มื้อลมหม่องนี้มันคาป่าเด้ ลมมันบ่ฮอดนี่เด้ มาแล้ว บั้งนี่มาแล้ว หาลมมาแล้วบัดนี้นี่ มาบั้งนี่แล้วนี่ ไปเลย รอบนี้ไปแล้วบัดนี้นี่ โอ้ ปีกอ่อนครับ ต่อไป จวดขนาด เพียงแต่บ่ ผิดแต่บ่มีสนู คันมีสนูนี่จวดกว่านี้อีก สีเหลืองทองอร่ามนะครับ งามขนาดเลย สะท้อนแดด ขนาด 180 เซนนะครับ โอ้ย น่าจะเพิ่นเปิดเพลงนี่แล้ว มันเข้ากล้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ยากอีก งามดีนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดว่าวเครื่องบินมานี่ ปีกว่า 2 ปีแล้ว ก็เคยเฮ็ดทีหนึ่ง แต่ว่าดวงน่ะมันห่างไปแล้ว สั้นแล้วมันจั่งบ่กินลมหลาย ร่อนได้ครับนี่ครับ ร่อนปานเครื่องบิน เพราะว่าเอาเครื่องบินเนาะ บัดยามขึ้นติดลมแล้วก็ลงยากคือกันเด้ โอ้ สีเหลืองทองสะท้อนแดด แจ่มขนาด เฮ็ดสนูมาใส่มันจั่งคือ
มันได้เฮ็ด คันเดี๋ยวนี้คันมันร้อนเย็น
แม่นบ่ ครับ เจียนว่าว เฮ็ดแต่ว่าวเครื่องบิน บ่เฮ็ดว่าวอื่นบ่
เฮ็ดอยู่ แต่ว่าจั่งใดล่ะ ขี้คร้านเฮ็ดเหลาว่าวนะ
เออ
ก็เลยเฮ็ดว่าวเครื่องบิน มันเฮ็ดง่าย
เฮ็ดง่ายมันขึ้น
แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นเนาะ เพียงแต่มันเฮ็ด มันใช้เวลาแหน่
กล้องมันส่ำกัน ใช้เวลาแหน่
เออ ใช้เวลาเฮ็ด โอ้ย เพลงเข้ากล้อง ตายเด้ เดี๋ยวคันเฮ็ดสนูใส่ เดี๋ยวจั่งสิมาเบิ่งอีก
แต่ว่า เพราะว่าปีกอ่อนเนี่ยมันมีสิทธิ์หมุนเลย
ก็ธรรมดา
ถ้าปีกแข็งมันบ่หมุน
เออ